Three, two, one.
วัดอัมพวัน หนึ่งในวัดเก่าแก่ของเมืองหาดใหญ่ วัดแห่งนี้เป็นที่เคารพนับถือของคนในพื้นที่ บรรยากาศอันร่มรื่น อีกทั้งวัดยังอยู่ในเขตชานเมือง ทำให้ดูสงบ ไม่วุ่นวาย วัดอัมพวัน มีอีกชื่อที่ผู้คนเรียกขานกันว่า วัดม่วงสาวตีอก บริบทของวัดอัมพวัน วัดอัมพวันเป็นวัดราษฎร์ที่ตั้งอยู่ในตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นับเป็นวัดที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นศูนย์กลางทางศาสนา และจิตใจของคนในชุมชนมาอย่างยาวนาน วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านในตำบลคลองแห และพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากบทบาททางศาสนาแล้ว วัดอัมพวันยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของเยาวชนในชุมชน โดยเฉพาะด้านศีลธรรมและคุณธรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในด้านจิตใจและพฤติกรรมของนักเรียน โรงเรียนในพื้นที่ได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่วัด ทั้งกิจกรรมจิตอาสา การเรียนรู้วิถีชุมชน วัดอัมพวันจึงนับเป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่มีคุณค่าทั้งในด้านศาสนา วัฒนธรรม และการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความรักในชุมชน และสำนึกร่วมในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่ตลอดไปอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ นางนาตยาดิษยนิกรค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าไทรค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ในเขตตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน โดยการส่งเสริมการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นทรัพยากรอันมีคุณค่าอย่างยิ่ง หนึ่งในแหล่งเรียนรู้สำคัญคือวัดอัมพวันค่ะ ซึ่งวัดนี้ไม่เพียงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน ที่อยู่ในพื้นที่ แต่ยังเป็นศูนย์รวมทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และคุณธรรมจริยธรรมค่ะ ที่สามารถบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในหลากหลายกลุ่มสาระ เช่น สังคมศึกษา ภาษาไทย ศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านท่าไทรได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนมีบทบาทในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทของวัดอัมพวัน เช่น การไหว้พระ ฟังธรรม ฝึกสมาธิ หรือศึกษาประวัติความเป็นมาของภูมิปัญญาชุมชน ผ่านการเรียนรู้เชิงรุกด้วยกระบวนการ Active Learning ที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ศึกษาค้นคว้า แล้วก็นำผลงานมาของตนเองนะคะ มานำเสนอ เราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นมีความหมาย ซึ่งเกิดจากประสบการณ์ตรงและการมีส่วนร่วมของนักเรียนกับชุมชน ได้ว่าวัดอัมพวันเป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งไม่เพียงพัฒนาทางด้านวิชาการค่ะ แต่ยังปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและอัตลักษณ์ท้องถิ่นให้แก่นักเรียนอีกด้วย โรงเรียนบ้านท่าไทรก็จะจะยังคงสนับสนุนครูและนักเรียนให้ใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพยั่งยืนและมีความสุข สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนิตาเพชรโร ครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราได้พานักเรียนมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ณวัดอัมพวัน ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่ของเมืองหาดใหญ่ ที่ยังคงรักษาประเพณีไทยและกิจกรรมทางพุทธศาสนา ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้ออกแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้นักเรียนเรียนรู้จากสถานที่จริง ผ่านกระบวนการตั้งคำถาม สำรวจ สัมภาษณ์ มาตรฐานและตัวชี้วัดที่ใช้ได้แก่ ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง ระบุลักษณะสำคัญของสถานที่สำคัญทางศาสนา วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ส สองจุดสอง ป ห้าทับสอง อธิบายบทบาทของวัดในการเป็นศูนย์กลางของชุมชน กระบวนการจัดการเรียนรู้ ก่อนเรียน นักเรียนศึกษาข้อมูลวัดอัมพวันจากแหล่งออนไลน์ และตั้งคำถามที่อยากรู้ ระหว่างเรียน ลงพื้นที่จริง สังเกตสถาปัตยกรรม ถ่ายภาพ หลังเรียน สรุปและสะท้อนความคิด วิธีการวัดและประเมินผล การสังเกตพฤติกรรมระหว่างทำกิจกรรม ชิ้นงาน รายงาน แบบประเมินการสะท้อนความรู้ ความเข้าใจ และความภาคภูมิใจในท้องถิ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาอุคหะ นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าไทร วันนี้หนูได้มาเรียนรู้ที่วัดอัมพวัน ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สิ่งที่หนูได้เรียนรู้คือ ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัด และบทบาทของวัดในชุมชน การสังเกตสถาปัตยกรรมแบบไทย และการจัดกิจกรรมเทศกาลทางพุทธศาสนา ประเพณีในท้องถิ่นที่ยังคงรักษาไว้ เช่น งานวันวิสาขบูชา และงานทอดกฐิน จากการเรียนรู้ที่วัดอัมพวันในครั้งนี้ หนูได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติของวัด ข้อคิดทางพระพุทธศาสนา และบทบาทของวัดในชุมชน ได้ฝึกทักษะการสังเกต ฟังอย่างตั้งใจ การจดบันทึก สัมภาษณ์ และนำเสนอข้อมูลความมีวินัย ทำความเคารพเมตตา ความสงบใจ รู้สึกว่าการเรียนรู้จากจริงแบบนี้ทำให้เข้าใจลึกซึ้งและน่าจดจำมากค่ะ อีกทั้งได้ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับศาสนาและประเพณี ได้ฝึกทักษะการสังเกต ตั้งคำถาม และพูดหน้ากล้อง หนูรู้สึกภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเอง และอยากเป็นคนที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งดีๆ เหล่านี้ไว้ ขอบคุณคุณครูและวัดอัมพวันที่ให้พวกเรามาได้เรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ